อิงอิงมีข้อแนะนำพวกวิจารณ์หน้าคนอื่นลั่นเด็กสมองซีกเดียว เป็นที่รู้จักมาสักพักใหญ่สำหรับอิงอิง อิงนภัส สาวน้อยที่มีเรื่องดราม่ากับธัญญ่า ธัญญาเรศ จนเรื่องราวทุกอย่างจบลง แต่ก็ยังเป็นที่ถูกจับตามองมาตลอดสำหรับสาวอิงอิง โดยมีชาวเน็ตบางรายไม่ยอม move on จากเรื่องราวดราม่าเข้าไปคอมเมนต์หยาบคายใส่สาวอิงอิงทุกช่องทาง จนต่อมาสาวอิงอิงได้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์หยาบคาย โดยที่ผ่านมา เธอเคยโดนวิจารณ์ไปถึงเรื่องความสวยของเธอ จนกระทั่งล่าสุด ทนไม่ไหวต้องขอพูดบ้างว่าอยากแนะนำว่าก่อนจะวิจารณ์หน้าใคร ควรส่องกระจกประเมินหน้าตัวเองก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ละคนที่มาคอมเมนต์อิงเชื่อค่ะว่าสวยมาก สวยแบบเกาหลีก็ไม่รอด และขอบคุณผู้มีปัญญาที่ช่วยตักเตือนเด็กสมองซีกเดียวนะคะ #อิงอิง